เอ๊สบายดี มื้อนี้เราสิเฮ็ดอันน่ะ เขียดแล้วก็อึ่งเนาะอึ่งตัวน้อยตัวนี้ แต่เมนูตัวนี้ให้เมียเป็นผู้เฮ็ดกินเนาะ ซ้ำนี้ก็ถือว่า กุ้มกินแล้ว ตัวนี้ถ้าว่าไปซื้อไปซื้ออยู่ตลาดนี่ตัวนี้เขาขายเป็น สิบพันกีบเนาะ เบิ่ง ประมาณนี้เนาะสิบห้าพันเนาะตัวนี้ ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดเงินกีบก็ถืออยู่สี่พันแล้วเงินไทยก็ถืออยู่ห้าสิบบาทเนาะตัวนี้ นี่ ห้าพันกีบห้าพันกีบห้าพันกีบ ก็สิบห้าพันเนาะ แล้วเงินไทยนะก็ถืออยู่ประมาณ ห้าสิบบาทเนาะ แต่เราก็ไปซื้อมากินเนาะ เออบ่แม่นเนาะเราไปไป จับมากินเนาะตัวนี้ นี่ อึ่งยังบ่ได้ไต่เทื่อว่ะ เครียดแล้วนี่เนาะ อึ่งตัวนี้ยังบ่ได้ไต่เนาะอึ่งตัวนี้ โอ
Nó phải plá không hay khi khi đứa.
้ สบายดีเนาะ
สวัสดี
ที่ใช้น่ะเนาะ สบายดีเนาะ
สวัสดี
นะ ก็บ่ใช่
โอ้หนูจีจี หนูเจีย
Kia mà có bằng sai rồi. Ít lấy cái non chết búa mòn sai chứ.
กะกะอะไร
หนูเจียว
Tôi em nó phải plá mà plá sai.
แม่ก็มาหนูจะเจียหมอ
Nó
แล้วก็จะเมย์ก็
อุ้ยอุ้ย
แล้วล่อมาเจ้าตะกาก็มันเขาไปนอนมาไปคุณเด็กกันเต้ามีนอนมอชาเด็กกูตัวนี้มอชาเด็กกูมันมีชาแกนี่ฉันจัวอ๋อ
หมดลายอ่ะ อืม
โลนมาก็พายมันบลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเนาะchỉ tao lo cơ
โอ้มันเบลานะ
họ nó chỉ tao lo cơ là ít lo nó sao
chỉ tao lo mẹ
คือบ้านอยู่
nó có kia mò nó nhân sai mò.
ไปเออ
หนูจะบ้าน
vấn đề là
จี
phải là có gì mình chính sai có gì
ตัว
Ừ.
cho nhẹ nó
เดี๋ยวตัว
Nó mò tư
quá lo.
อืม
nó nó có kia còn nó mà phải plá mò. Ừ.
ไม่พายอัพ
ถ่ายแล้วหรอ
ไหน อืม
Nó nó ừ của chơi sai hay cái phó khai
พ่อก็พ่อไปไอ้ลูก
อืมที่เรื่องมาถ่าย
nó cái kia trên sai.
โย
Ừ.
ก็ได้ยีใช่
Ừ, tôi ở lại nó mà cái thế sai.
โอเคน้ำประมาณนี้ก็พอแล้ว ประมาณนี้นะ เอออย่า นี่ก็ปลูกผักกาดนะ ตัวนี้บ่ได้ซื้อเนาะ มีแต่ปลูกเอาตัวนี้
有些都是用了，
ตัวนี้เป็นผักกาดเนาะตัวนี้
nó
อืม
Đủ. Cho ra sinh nhiều
เอาแล้วก็
hả?
เอาแล้วก็เจ้าหน่อยป่ะ
Con lưu. Nhặt phi không?
ผีมาเดี๋ยวรู้นะ เนาะซะ ประมาณนี้ก็พอแล้วเอาส่งหน่อย โอเคเดี๋ยวน้ำก็ฝนแล้ว เรื่องการเห็ดการกินนี่ฮะก็บ่ค่อยสร้างเห็ดเนาะแต่ก็ เบิ่งเข้าๆไปเนาะ ต่อแล้วป่ะ เอา ใส่เลย อืม ตอนนี้แล้วก็นั้นก็ฟดแล้วก็สิใส่เครื่องปรุงน้อยๆหนึ่งๆนะ ใส่เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆแล้วก็กินนะกินแบบบ้านนอกบ้านนอกเรานะ เดี๋ยวนี้ถ้าว่ามีใบตองนะก็อบกินก็ยังใบตองก็แซ่บเนาะหรือว่าใส่ กระบอกไม้ไผ่ก็แซ่บเนาะแต่ เดี๋ยวนี้มัน บ่มีนะเพราะว่าไปเอาอยู่ป่ามันไกลนิดนึงเนาะก็เลย แกงหรือว่าต้มแบบนี้กินนะ ใส่ตัวนี้กัน โอเค
Trả tiền không?
อ่า เฮ้พาเป็นเบิ้งอาวุธอาวุธเดินป่าเนาะ น้ำไม้มีสองอันแล้วก็ปืน เป็นเกล็ดนะตัวนี้ น้ำไม้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ข้าพเจ้าใช้ยิงกระรอกนะ โอเค อาหารเฮาเนาะ อ๋ออืมเหมือนกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นมันใส่แต่ตอนเดียวกดจบไปเช้า
มือพ่อ
ทำบือแล้วเออ นี่จะเป็น
พ่อ
เคียบเนาะ อืม
ปูพ่อ
เข้าใจ
Ra hoa.
ปู
แม่
Ừ? Ừ?
จู ไม่รู้
Ừ, mẹ mẹ mẹ
อืม
อืม
อันนี้มันไข่อันนี้มันมี อาหารเฮาแซ่บที่สุดก็คืออันนี้แหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็เป็นเคียบเนาะตัวนี้ก็แซ่บเนาะ
นะ
น่ารู้ สอนจริงๆอ่ะก็จ้า อืม
แม่ก็นี่น่ารัก
Nó mà.
อืม
Ừ, nó cỡ.
อืม
Ô.
เด็ก
Hả? Dạo này này có tư. Ủa?
ไปมันไม่ได้เกียแล้วได้เกียไป
Ừ? Em này bảo tao nó, họ có chỉ đào cái này hả? Tao bằng tay.
จ้า
Ừ, tao bằng tay.
Lú hậu đen tao lo đi. Lú ta. Tao.
เฮ้ย
Ồ.
ไม่กัดตาเลย
Ừ. Ừ.
ไม่กัดตาไม่ได้รู้จีตา
Nè.
Thế có cái
ฮาว
Ôi dồi ôi. Ô, cá thịt kìa. Nó đó nó, nó rồi bye bye nó. Ờ, rồi bye bye là.
แม่น่าอยู่ยัง
Luôn nè, nó nó sao mình sao?
nó là nó tao mà.
สีน้ำตาลอ่ะ
Nó đâu đúng là. Bye. Có chuyện nó có chuyện nó ai cá đó. Có chuyện nó cá đó. Chứ luôn, luôn em nó đâu đúng là. Ờ, chứ nó muốn nè.
Bà cũng chết rồi, tao nó tao học à. Bảo hiểm nói
Hả? Bao tiền bao chuyện nữa nè. Ồ, chuyện giờ hư này, giờ hư chuyện nhỏ.
mà che không cái
Ừ.
cái kia cái cơ hả kia
Cả tao mang cái đó nên nó.
cái bà
Ừ.
ai cho chán nó
Mà nhếp quá.
để nó nên sai cái này thì cắn nó. Ừ,人家兄弟还开老呢，
Ừ. Nó làm đây hiểu thọ.
cái thì cá khô này chết đó.
Tại tôi còn đẹp quá luôn.
โอเคก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็นะตัวนี้ก็ยังไล่อยู่ ยังกินบ่หมดนะ ก็ช่วยกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ